สวัสดีครับก็ ทักทายเพื่อนๆสมาชิกทั้ง สมาชิกเก่า แล้วก็สมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามแล้วก็เพิ่งจะติดตามทุกคนนะครับผมก็วันนี้ช่องสูตรลับนำโชคของผมจะนำ สูตรเด็ด สูตรเด็ดนำโชคเนาะงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็จะเป็น ชุดตัด ตัดจากชุดสามตัว สามตัวบนที่ให้ไป คลิปก่อนเนาะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรร้อยบนตัวเดียวแล้วก็สูตรสิบหน่วยบนตัวเดียว ร้อยบนได้แค่ตัวเดียวอ่า สิบหน่วยบน ก็ได้แค่ตัวเดียวอ้าวเราเอามาตัดกับ ชุดสามตัวบนที่ผมให้ไปเมื่อวานซึ่งเอ่อผมตัดแล้วมันจะเหลือแค่แปดชุดเมื่อวานอ่ะ วันนี้จะนำสูตรมาให้ดูอีกซึ่ง มันจะเหลือน้อยลงมากอ่า น่าจะครึ่งหนึ่ง อ่ะ สูตรไม่ยากนะสูตรร้อยบน ร้อยบนตัวเดียวเอาร้อยบนตัวเดียวก่อนนะร้อยบนจะเอามาชนกับสูตรร้อยบนชนแล้วมาซึ่ง เอ่อมันได้ แปดกับหนึ่งใช่ไหมงวดนี้มันได้แปดกับหนึ่ง แปดกับหนึ่ง แต่ถ้าเอาสูตรนี้มาชนมันจะเหลือแค่ ตัวเดียวอ่ะก็มาดู มารับชมกันได้เลยนะครับ อ่าสูตรเขาเดิน เดินน้อยแต่ต่อยหนักนะเพิ่งจะเดินแต่ว่ามันได้แค่ตัวเดียวมันมาตรง กับ สูตรนี้เลย <laughs> ผมก็เลยเอามาให้ดูคิดว่าน่าจะเป็น ประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วเนาะ เดินน้อยแต่ต่อยหนักก็แล้วกันสูตรร้อยบนนะร้อยบนก่อนเริ่มตั้งแต่งวดวันที่สอง พฤษภาคมเนาะสองพฤษภา ที่ออกแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเราก็มาหางวดวันที่สิบหกพฤษภาว่ามัน สูตรบนตัวเดียวได้ตามนั้นหรือเปล่าอ่ะ สูตรร้อยบนตัวเดียว ไม่ยากครับคิดง่ายมาก ผมจะใช้ สิบหน่วยรางวัลที่หนึ่งตั้งแล้วก็บวกเก้าคงที่แค่นั้นเองนะอ่าบวกเก้าคงที่จะได้เลขแค่ตัวเดียว งวดนี้หนึ่งบวกเก้าได้สิบบวก อีกเก้า คงที่ ได้เลข เขียนตรงไหนดีเออรู้สึกว่าตัวเลขมันจะชิดกันเกินนะ <laughs> เขียนนี้ก็แล้วกันนะ ออกไปข้างนอกนี่เลยเนาะ อ่ะมันจะได้เลข มองเห็นปะกลัวตกขอบ เลขเก้า มองเห็นไหม เลขเก้าตัวเดียว สิบเก้าก็คือใส่เลขเก้าหลักหน่วยตัวเดียวเนาะผลรางวัลงวดวันที่สิบหกพฤษภาออกหนึ่งสามสองเก้าศูนย์สาม เลขเก้าเขามาตรงเป๊ะเลยอ่าตามหลักเลย ก็ถูกกันไปนะครับ อ่ะ งวดถัดมา งวดวันที่หนึ่งมิถุนา หนึ่งสามสองเก้าศูนย์สาม สิบหน่วยบวกเก้าคงที่ศูนย์บวกสามบวกเก้า ได้สิบสองใส่เลข สองตัวเดียว ที่ผมโยงนี้เอา เอาสูตรแรกก่อนนะสูตรตัวนี้นะ ตัวเลขชิดกันมากก็อาจจะงงๆนิดนึง <laughs> ได้เลขสองตัวเดียว ผลรางวัลออกหนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองหลักร้อยก็คือสอง เข้าไปที่เลขสองตัวเดียวด้วยอ่ะ งวดถัดมา ผมขอเลื่อนขึ้นนะ โอเคประมาณนี้ก่อน หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองสิบหน่วยก็คือเจ็ด บวกสองบวกเก้าคงที่เจ็ดแปดเก้าเก้าสองเป็นสิบแปด สิบแปดก็ใส่เลขแปดตัวเดียว ผลรางวัลงวดล่าสุด ออก สองหกสี่แปดเจ็ดสอง เลขแปดมาที่หลัก ร้อยตรงๆนะ แปดโอเค แล้วงวดนี้ล่ะ งวดนี้เราก็ มาทำตามสูตรเลย สองหกสี่แปดเจ็ดสองเจ็ดบวกสอง เจ็ดบวกสองก็เลขตัวเดิมบวกเก้า เก้าสองสิบแปดได้เลขตัวเดิมนะเลขแปด มีชนกับสูตรก่อนหน้านั้นที่ผมลงให้ใช่ไหม อ้าวถ้าใคร ถ้าใครติดตามช่องของผมอยู่ก็น่าจะ น่าจะจำได้เนาะว่า คลิปก่อนหน้านั้นของผมได้ อะไรได้เลขแปดกับหนึ่งใช่ไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้ เรามาเทียบสูตรกันเลยนะสูตรร้อยบนชนแล้วมานะ อ่ะ อันนี้ พอมองเห็นกันหรือเปล่า ไหน โอเคผมขอเลื่อนลงนิดนึงนะ เพราะว่าตัวเลขมันเกิน อ้าว ประมาณนี้ก็แล้วกัน นะโอเคขยับไปใกล้ๆ อันนี้สูตร งวดศูนย์หนึ่งเก้านะไม่ผิดนะศูนย์หนึ่งเก้านะเออแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้านะ ก็คนละสูตรนะ คนละสูตรกับตัวนี้นะนี่ คนละสูตรกันอ่าลองลองกลับไปย้อนดูนะแต่ว่าตัวเลข เขา มาดูตัวเลขที่ได้อ่ะผมผมขอวางไงดีอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกัน น่าจะน่าจะพอ พอ พอมองเห็นอยู่เนาะอ่ะ งวดนี้ได้แปดกับเก้าอันนี้ก็คือสูตรแรกที่ผมลงไปก่อนหน้านั้นแล้วได้สองสองตัวเนาะสองสูตรชนจะได้สองตัวแปดกับเก้า แต่ว่าสูตรล่าสุดได้เลขเก้าอ่าชนที่เลขเก้าเลขเก้ามา ตรงๆด้วย งวดถัดมา ฝั่งสูตรสองสูตรนั้นชนกันที่สองกับสาม สองกับสามนะ อ่าแต่สูตร สูตรนี้ของ ผมได้สองอ้าวชนกันที่เลขสอง สองก็มาที่ หลักร้อยตรงๆสองเจ็ด สองนะนี่ไง งวดล่าสุด อันนี้คืองวดล่าสุด สูตร เก่าสองสูตรชนกันที่เลขแปดตัวเดียว อ่าแต่ว่าสูตรนี้ก็ได้เลขแปดเหมือนกันตัวเดียว ชนกันที่เลขแปด อ่าไม่มีตัวอื่นมา ประกบเลยมีแค่แปดตัวเดียว ก็มาตามนั้นออก แปดเจ็ดสอง นี่ แปดเจ็ดสอง งวดนี้ นี่เลยครับ อ่า สองสูตรมันชนกันที่ แปดกับหนึ่งนะแปดกับหนึ่ง แล้วสูตรของวันนี้ที่ผมลงให้ดู มันคือเลขแปดตัวเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเลขแปดเลขแปดมันชนกันนะหลักร้อย สามสูตรมันชนกันที่เลขแปดตัวเดียวนะสูตรไม่เหมือนกันนะก็ลองไปย้อนดูคลิปได้ ว่าสูตรมันคนละสูตร แต่ว่าตัวชนมันชนตัวเดียวก็คือเลขแปด อ้าวมันก็น่าจะตัด ชุด สามตัวบนที่ผมลงให้ ดู ก่อน ก่อนหน้านั้น อ่ะ ก็คือคลิปก่อนที่ มีแปดเจ็ดศูนย์ที่เน้นหนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าสอง แปดเก้าสอง แปดเก้าศูนย์ แปดแปดศูนย์ใช่ไหม อ่า เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าหลักร้อยเรามาแปดมันจะเหลือแค่สี่ชุด คือชุดนี้ ตัดอีกเนาะเอาเอาหลักร้อยมาตัดจะเหลือแปดเจ็ดศูนย์ แปดแปดศูนย์ แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าสอง ใช่ไหม อ่า เพราะก่อนหน้านั้นผมตัดจากเก้ากับศูนย์แล้วมันจะเหลือแค่แปดชุดเด่น อืม เพราะฉะนั้นสี่ชุด ที่เหลือ ที่ตัดจากเอาหลักร้อยมาตัดก็จะเหลือ แปดอะไรก่อนแปดเจ็ดศูนย์นะ ตัวเลขก็จะเหลือแค่ แปดเจ็ดศูนย์ แปดแปดศูนย์ แปดเก้าศูนย์แล้วก็ แปดเก้าสอง อันนี้คือชุดตัดแล้วเน้นแล้ว <laughs> เน้นแล้วจะเหลือแค่ สี่ชุด แปดเจ็ดศูนย์แปดแปดศูนย์แปดเก้าศูนย์แปดเก้าสองอ่ะ สี่ชุดเน้นเนาะ นี่คือเด่นสี่ชุดของสามตัวบน รอบนี้ อ้าวคลิปนี้ก็ตัดให้เหลือน้อยลง จากเดิมเยอะเลย อ่ะแล้วผมมีแถมอีกสูตรหนึ่งหลังจากนี้แล้วนะ ก็คือสูตร สิบหน่วยบนตัวเดียวอ่ะสิบหน่วยบนตัวเดียวเอามาฝากอีกสูตรหนึ่ง ซึ่งมันจะเหลือน้อยลงมาก <laughs> อ้าวสิบหน่วยบนตัวเดียวมาดู อืม ชิดกันเกินอ่ะ ผมจะใช้ อ้าวงวดวันที่สองพฤษภาเป็นตัว ตั้งไว้เลยแล้วก็จะหา ลงมาเหมือนเดิมอ่ะ แปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้านะแล้วก็อันนี้คือเส้นด้านล่างนะ ใช้หลัก รางวัลที่หนึ่งก็คือหลักแสนหลักหมื่น บวกด้วยสิบบนสองครั้ง บวกด้วย เลขท้ายครั้งที่สี่ หมุนสี่ครั้งนั่นแหละครั้งที่สี่นะดูตาม จะไปดูตาม Google หรือในเว็บไซต์นะครับต้องดู ในใบเรียงเบอร์ หรือจากการ ถ่ายทอดสดเนาะ อ่าหมุนหมุนสี่ครั้งนั่นแหละ อ่า รางวัลท้ายหมุนสี่ครั้งครั้งที่สี่นะ ผมจะใช้ครั้งที่สี่ ใช้หลักร้อยมาบวก สองครั้งแล้วก็บวกสี่คงที่อีกทีหนึ่งตัวเลขน่าจะเยอะ <laughs> บวกสี่คงที่อีกทีหนึ่งก็จะได้เลข แค่ตัวเดียวอ่ะ มาดูกันเลยนะครับ แสนก็คือแปดบวกด้วยสี่ แปด บวกสี่เป็นสิบสองสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ เป็นยี่สิบใช่ไหมใช่ ยี่สิบก็ใส่ศูนย์อ่ะ เอามาฝั่งนี้เลยเนาะ ตกขอบไหมไม่น่าจะตกโอเค ได้ศูนย์นะสูตรนี้ ผลรางวัลออกหนึ่งสามสองเก้าศูนย์สามงวดสิบหกพฤษภานะหนึ่งสามสองเก้าศูนย์สาม เลขศูนย์มาที่หลักสิบ เต็มเต็ม วิ่งบนอ้าวจะเน้นเป็นวิ่งบนเลยก็ได้นะถ้าใครจะ จับวิ่งนะ สูตรหลักร้อยเราเข้า หลักสิบเราเข้าศูนย์เก้าศูนย์นี่ <laughs> เก้าศูนย์สาม อ่ะมาดู งวดถัดมา หนึ่งสามสองเก้าศูนย์สาม <coughs> แล้วก็ หมุนครั้งที่สี่ก็คือเจ็ดสามหนึ่งอ่ะ หนึ่งบวกสามได้สี่สี่บวกศูนย์บวกศูนย์ได้สี่เหมือนเดิม สี่บวก เจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ด เป็นสิบ แปดสิบแปดบวก สี่ ได้ยี่สิบสอง อ่ะได้ยี่สิบสองก็ใส่เลข เลขสอง ผลรางวัลงวดวันที่หนึ่งมิถุนาออกหนึ่งสองห้าสองเจ็ดสอง เลขสองมาที่หลัก หน่วยบน ตามนั้นเลย อ่ะ เลขตัวเดียวเราคือสองหลักร้อยเราก็คือสอง จับคู่โต๊ดได้สองสองเห็นไหมนี่ สองสอง อ่ะมาดูงวด ล่าสุด งวดล่าสุดเนาะหนึ่งสองห้าสองเจ็ดสอง ท้ายครั้งที่สี่สามแปดหก หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสาม เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่เป็นยี่สิบเจ็ด ก็ได้ เจ็ดตัวเดียวยี่สิบเจ็ดก็ใส่เจ็ด อ่ะ เจ็ดตัวเดียวมาดู งวดล่าสุดออกอะไรครับงวดสิบหกมิถุนาผลรางวัลที่หนึ่งออกสองหกสี่แปดเจ็ดสองเลขเจ็ด ก็มาที่หลัก สิบบน อ่าสิบบนตรงๆนะ หลักสิบบน โอเค มาดูงวดล่าสุด งวดนี้สิไม่ใช่งวดล่าสุดก็คืองวดที่จะออกนี้งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมจะได้ตัวเดียวคือตัวไหนสิบหน่วยบน ผลรางวัลออกสองหกสี่แปดเจ็ดสองแล้วก็ หมุนสี่ครั้งครั้งครั้งที่สี่ได้แปดเจ็ดสี่ สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าสิบห้าบวก สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสองยี่สิบสองบวกแปดเป็นสามสิบสามสิบบวกแปดเป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกสี่ เป็นสี่สิบสอง เยอะจัง <laughs> อ่ะ ก็ใส่ สองตัวเดียว เลขสองตัวเดียว เขาจะมาหรือเปล่างวดนี้ <laughs> ในสูตร ชุดสามตัวบนเรามีสองไหม <laughs> ที่ผมตัดออกมาแล้ว อ่ะ สังเกตดูว่าเขาจะมาเป็นคู่โต๊ดเลยนะ เนี่ย เป็นร้อยบนเก้ากับศูนย์ก็ได้เก้ากับศูนย์ เก้าหลักร้อยศูนย์หลัก สิบ สองกับสองก็สองหลักร้อยแล้วก็สองหลักหน่วย อ่า แล้วก็นี่แปดกับเจ็ดก็คือ หลักร้อยกับหลักสิบ อันนี้คู่นี้ของเซตนี้ รอบนี้เขาได้ แปดกับสองจะมาหรือเปล่า <laughs> แปดกับสอง วิ่งบนตัวเดียวสิบหน่วยก็คือสอง ซึ่งความเสี่ยงมันมีเยอะมากเลยนะ เออตัวเดียวอ่ะ เขาเดินดีมาหลายงวดแล้ว <laughs> เดินดีมาหลายงวด <coughs> ถ้าดูที่เดินต่อเนื่องต่อเนื่องจากเฉพาะสิบหน่วยนะเฉพาะสิบหน่วยมันเดินมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดงวดอ่ะเฉพาะสิบหน่วย ถ้านับเป็นแปดงวดจะเข้าไปที่หลักร้อยหลักร้อยงวด สี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งเจ็ดทำได้เลขหกมันออกหกห้าสอง หลังจากนั้นเขาเดินมาที่สิบหน่วยสลับกันสิบหน่วย อ่าหกงวดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเออเจ็ดงวด เจ็ดงวดแล้วงวดที่แปดเขาจะมาหรือเปล่าเด่นบนตัวเดียวซึ่งความเสี่ยงมันมีเยอะมากเลยจริงๆนะ เด่นตัวเดียวเนี่ย <laughs> อ่า ผมเอามาให้ดูก็เพื่อจะได้ตัดชุด เอ่อเด่นได้น้อยลงเนาะ ก็ถ้ามา อย่างนี้แปดหลักร้อยสองหลักสิบหน่วยก็ไม่รู้ว่าสิบหรือหน่วยนี่แหละ มันจะตัดได้ตัวเดียวก็คือ จะเหลือแค่ชุดเดียว แปดเก้าสอง ชุดเน้นที่สุด ชุดเดียวก็คือ แปด เก้า สอง แปดเก้าสองชุดเดียว อ่ะลืม ชุดเน้น เห็นชัดไหมครับตัวเดียวก็คือแปดเก้าสองเพราะว่า <laughs> หลักร้อยตัวเดียวก็คือแปด สิบหน่วยได้สอง อืม มันก็ชนแค่ตัวเดียวนี่แหละแปดเก้าสอง สี่ชุดนี้ก็จับไปเป็นตัวรองก็แล้วกันแปดเจ็ดศูนย์ แปดแปดศูนย์ แปดเก้าศูนย์ เพราะไม่แน่บางครั้ง เลขตัวเดียวมันมีสิทธิ์พลาดได้เนาะเพราะว่าตัวเลขมันสามารถเคลื่อนย้ายอะไรได้หมดอืม แต่ก็ให้เน้นไปตัวนี้ตัวเดียว ตามสูตรของผมถ้าสูตรเดินต่อ โชคอาจจะเข้าข้าง คุณคุณนะงวดนี้ <laughs> ก็ช่องสูตรลับนำโชค ก็ขอเป็น ตัวเชื่อมให้โชค กับเพื่อนๆเนาะสำหรับงวดนี้ก็พยายามคิดสูตร ใหม่ๆมาให้รับชมกันสูตรที่ตัดแล้วมันเหลือน้อยชุด เยอะชุดไปก็ปวดหัวเนาะจริงๆอ่า หรือถ้าใครไม่ชอบชุดตัด ไม่ชอบชุดเน้นก็ลองพิจารณาสูตร อ่าลองพิจารณาในในแปดชุดนี้แปดชุดที่ผมให้ อ่ะ สำหรับสองตัวบนก็คงไม่มีปัญหามันก็จะมีเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง หกชุดเน้นที่สุดก็ตามที่ผมวงไว้แต่ถ้า ถ้าดูตามสูตรแล้วก็คือเก้าสอง กับแปดสองไม่แน่ใจนะแปดสอง เก้าสองนี่แหละ เก้าสองจะเด่นที่สุด ชุดสองตัวเด่นเออเดี๋ยวผมเขียนตรงนี้เลยดีกว่า ชุดสองตัวเด่นก็คือชุดเดียวถ้าสอง สองตัวบนนะก็คือ เก้าสองหรือจะตัดเป็นแปดสองก็ได้ ชุดเน้น อันนี้คือชุดสองตัวบนที่เน้นเนาะก็จะเป็นชุดเก้าสองก็แล้วกัน ถ้าเขามาตามหลัก ก็ลองกลับตัวด้วยนะ <laughs> แต่ลอตเตอรี่ไม่มีกลับก็ลองหาตัวเลขไม่รู้จะได้หรือเปล่า แปดเก้าสองกับเก้าสองก็คือชุดเน้นชุด อ่าช่องสูตรลับนำโชคนำมาเสนอเนาะ นี้ชุดเดียว ชุดสองตัวบนก็ถ้าใครยังจำไม่ได้ก็ลองไปดูใน อ่าในในในคลิป คลิปก่อนหน้านั้นที่ผมลงไปให้แล้วเนาะ ชุดเน้นมีแค่นี้เองอ่ะ สำหรับเอ่อ อะไรนะ เอ่อแต้มสามตัวบน แต้มสามตัวบนผมพยายามหา หาสูตรที่มันลงตัวอยู่เนาะก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า อ่ะ อันนี้ก็คือชุดเน้นแค่สองชุดชุดสองตัวถ้าผมให้ตัดถ้าผมให้ตัดชุดเน้นนะตอนนี้ให้ผมให้เลยก็ได้ คลิปต่อไปไม่รู้จะลง สูตรไหนก็อาจจะมีสูตรเด่น มาให้พิจารณาดูก็แล้วกันว่ามันจะ มาประกอบกับชุดนี้แล้วมันตัวเลขมันน่าจะมาไหมเนาะ อ่ะ คลิปนี้ผมก็ให้ชุดสองตัวไปแล้วเลยก็แล้วกันชุดรองนะอันนี้คือชุดเน้นคือมีแค่ชุดนี้ อันนี้คือชุดเน้น ชุดเน้นคือชุดนี้ ส่วนชุดรองสองตัว รองสองตัว รองสองตัวบนเนาะ ตัวเล็กนิดนึงก็จะมี เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์เก้าศูนย์ เจ็ดสอง แปดสองอ้าวอันนี้ก็คือชุดรองเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดสองแปดสอง รองสองตัวบนก็มี แค่นี้ อ่ะ ถ้าใครจะยึด ถ้าใครจะยึด เลขสองมา เลขสองมา ถ้าคิดว่าสองมาสิบหน่วยก็จะมีแค่เจ็ดสองตัวเดิม กับแปดสองตัวเดิมงวดนี้ผมไม่ตัดตัวเดิมออกไปนะรอบที่แล้วผมตัดแล้วมันมาจริงๆ มันมาอ้าวก็จะมีรองลงมาก็คือแปดสองซึ่งมันอยู่ในชุดสามตัวอยู่แล้ว ก็ลองจับเล่นด้วยก็ได้อ่า อันนี้ถ้า ถ้าในกรณีที่สองไม่มาก็คือศูนย์มันจะเข้าที่ศูนย์เพราะว่าสูตรผมมันจะเด่นที่ศูนย์กับสองหลักหน่วยนะผมวางไว้ก็คือศูนย์กับสอง เจ็ดแปดเก้าน่าจะเดิน แล้วก็สองเป็นตัวเด่น สองเป็นตัวเด่น ศูนย์เป็นตัวรองอ่า ถ้าสองไม่มาศูนย์ต้องมา ก็จะเหลือแค่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ สำหรับเลขวิ่งตัวเดียวนะ เลขวิ่งตัวเดียว ใครลองเอาศูนย์ศูนย์ไปวิ่งก็ได้นะศูนย์วิ่งบนนะ ไม่ใช่สิสองสิสองวิ่งบน สองวิ่งบน รองศูนย์อืมสองเนาะถ้าสองเขาเดินต่อเนาะ มีเด่นอยู่สองตัวก็คือศูนย์กับสองนี่แหละ ไม่รู้ว่าตัว ไม่รู้ว่าตัวเด่นจะมาไหมเด่นสองรองศูนย์ อ่ะ อ่ะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ใช้เวลาไปเยอะมาก ก็ขอให้เพื่อนทุกคนเฮงๆกับชุดฟันชุดเน้นในช่องสูตรลับนำโชคของผมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ